สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวการธิดาพิทักษ์บวร นิสิตชั้นปีที่ 1 คณะมนุษยศาสตร์ สาขาภาษาตะวันออก เอกภาษาจีน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วันนี้ดิฉันจะมาสัมภาษณ์ตัวแทนจากผู้นำเชียร์คณะมนุษยศาสตร์ หรือว่าพี่เจ้านายในหัวข้อกว่าจะมาเป็นค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เจ้านายแล้วนะคะ ก่อนอื่นขอเชิญพี่เจ้านายแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักกันสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เจ้านายค่ะแล้วก็เป็นผู้นำเชียร์คณะมนุษยศาสตร์ค่ะปี2ค่ะ
ต่อไปอยากทราบว่าผู้นำเชียร์คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ มีบทบาทหรือว่าหน้าที่สำคัญอะไรบ้างคะ
ก็เป็นตัวแทนของเพื่อนๆในคณะค่ะไปเป็นผู้นำเชียร์ที่สวูเกมที่นครนายกค่ะแล้วก็มีเต้นโชว์ในเปิดงานต่างๆของกีฬาคณะแล้วก็กิจกรรมคณะค่ะ
แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจในการมาเป็นผู้นำเชียร์ของพี่เจ้านายคะ
พี่ชอบกิจกรรมค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนุกตรงที่ว่าเราจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆมีรุ่นพี่มีรุ่นน้องที่เราได้รู้จักมากขึ้นค่ะ
ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมีอุปสรรคหรือว่าความท้าทายอะไรบ้างไหมคะ และพี่เจ้านายเนี่ยรับมือกับอุปสรรคนั้นอย่างไรคะ
ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ มีทั้งอุปสรรคทางด้านของร่างกายแล้วก็จิตใจ เพราะว่ามันจะมีทั้งความยากที่มันทดสอบจิตใจเราเพื่อความอดทนเนาะ แล้วก็ความเจ็บร่างกายมันมีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราก็จัดการด้วยการคุยกับตัวเองเยอะๆ แล้วก็เตรียมตัวในด้านของร่างกายก็ออกกำลังกายเยอะๆค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้พี่เจ้านายแนะนำการเตรียมตัวสำหรับน้องๆที่สนใจในการเป็นผู้นำเชียร์คณะมนุษยศาสตร์รุ่นต่อๆไปค่ะ
ก็อยากให้เตรียมความพร้อมในด้านของจิตใจและร่างกายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าการเป็นผู้นำเชียร์นอกจากมันต้องใช้แรงแล้ว คือต้องใช้กำลังใจในการฝึกซ้อมมากๆ เพราะว่าต้องมีความรับผิดชอบ แล้วก็มีวินัยมากๆค่ะ ก็มาจอยกันได้ค่ะทุกคน
กว่าจะมาเป็นผู้นำเชียร์คณะมนุษยศาสตร์เนี่ยไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เจ้านายมากๆนะคะ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์และกำลังใจดีๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ